แมนนี่ วันนี้จะพาไปตีกอล์ฟนะครับ ออกว้าว ออกว้าว อยู่ในกล่องเลย ยืดเส้นครับก่อนตีกอล์ฟ มา เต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  เอาใหม่ครับหนึ่งสองสามเอ๊ ปาแมนนี่ are you ready? โอเค แมนนี่ วันนี้จะพาไปตีกอล์ฟนะครับ พร้อมยัง โอเค พร้อมก็ไปเลยครับ เอาออกว้าว ออกว้าว อยู่ในกล่องเลย โอเค แมนนี่จะไปแล้วนะ มาแล้วครับ
แล้วก็หลังดอก
โกเบน ไปไปครับ ยืดเส้นครับก่อนตีกอล์ฟ มา
ยืด
แมนนี่จะมาตีกอล์ฟให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคครับ
ครับนะ ไปไปไป ไป
เอ้ย
สุดยอดมาแล้วอีกอันหนึ่งมาแล้ว
มา
ไปก่อน
อ่านักกอล์ฟเดินมาตี
สี่หนึ่งสองสาม
แจ๋วเลย
อ่ะมานี่ก่อนไป
โอ้โห สุดยอดครับ ดังเพราะเสียงเพราะมาก
หนึ่งสอง
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ตีกอล์ฟไม่เป็นกีฬาคนรวยไงเล่นไม่เป็นกีฬาคนรวยไงเล่นไม่เป็น
เออ เออ
ได้อยู่นะ
นี่มีท่าด้วย มีท่าด้วย สองสาม เอาใหม่ครับหนึ่งสองสามเย้
One
two three ไป
อ่ะครั้งหนึ่ง
one two three เออ one
เล่นหมูเล่นหมูหัว มันเหมือนเด็กคาเฟ่
อ่าผู้ใหญ่ตีโชว์เด็กหน่อยดิ
ผู้ใหญ่ตีไม่เป็นเลยว่ะผู้ใหญ่
ขอผู้ใหญ่อีกคนนึงลองตีได้ไหม
ยืดเส้นก่อนนะคะ
ดีมากค่ะ
ยืดเส้นประมาณสามร้อยห้าสิบหกท่าแล้วก็ตีครั้งที่หนึ่ง one two three
โอ้ยใกล้ๆขยับไปข้างใกล้หน่อยดิ
เออ
ใกล้ๆเหรอ โอเคได้เลย โอเคค่ะ
one two three
ไกลกว่าพี่เวิร์นอีก
เก่งมากค่ะ อาเต้น แกเข้ามาเป็นมาลิงกิงกองจะมาลองกองแกงมาลองมาลองแงง กองแกงกองแกงในชีวิตเธอ เข้ามาเป็นมาลิงกิงกองจะมาลองกองแกงงองแงงงองแงง
โอเบนก็คือเธอผู้ไม่แพ้ค่ะ
เออทำไมของฉันไม่ได้อ่ะ
โกเบนสู้สู้โกเบนสู้ตายเย้ เย้ เฮ้ย ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ห้าสิบยังไม่ถึงเลย
อ้าวใครที่ตีมาก่อน ครอบครัวเราไม่มีใครได้สักคน
บ้านที่อ่ะ บ้านที่เหรอลูก ไม่ได้ว่ะเธอเธอเก่งมากเลยเธอทำไง
คนเคยเรียนไง ไม่
เออเขาเคยเรียนเคยเรียน
ไม่ได้ไม่ได้เรียน
เราไม่เคยเรียนไงมีแต่ผู้ชายพาไปตีมีแต่ผู้ชายพาไปตี
โอ้โหห้าร้อยหลา
ห้าสิบห้าสิบให้ได้ก่อน แข่งไปตึงนี่ไง
นี่จากนี้ มืออย่างนี้นะ
อืม
อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ
อืมอืม
แขนซ้ายตึง
อืม
ตึงตลอดตึงตลอด
แมนนี่ครับ แมนนี่ แมนนี่
แล้วก็ลง
แมนนี่มองมาหน่อย
แขนซ้ายต้องตึง
อ่ะเออเออเออ
พอรู้สึกเริ่มไม่ตึงลงได้แล้ว
แมนนี่มองครับ
เอ๊ะ อีกที่ไหน เออเต้น
วันนี้หรอกแม่
เข้าไปหา อายคนนอกสายตาเจ้าบ่แค่บ่สน
บอกให้เปิดเพลงเปิดเพลงไม่ได้
อายมันคนใจง่ายที่เจ้าบ่รู้ตนเบื่อนำคำบอกคนเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยนไป
เออ
เจ้ามาเฮ็ดให้รู้สึกดีแล้วก็ยังหนีไปเจ็บแต่นอใจอายอยาก
เหมือนแม่เลยลูกเหมือนแม่เลยลูก
ไปเป็นมะลิงกิงกอง
แต่ว่าตกใจ
ไม้ไม้หันผิดด้าน หันไม้ผิดด้าน
ลิงกิงกองมาร้องกองแดงมาเอามา แมนนี่แมนนี่ต้องทำอย่างนี้ด้วย
บ๊ายบาย
ลูกเนี่ยมันบ้า